สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็มาซื้อของร้าน อาเซียนช๊อปนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีบก็มีนะคะเนี่ย พวกลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้น เพื่อนจะมาค่ะ ทำขนมจีนดีกว่า ลูกชิ้นปลาค่ะ นี่ ส่วนชั้นบนก็จะมีพวกมาม่านะคะเนี่ย มาม่าทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกของทะเลค่ะ นี่หอยเชอรี่ก็มีนะคะ นี่ไม่รู้หอยเชอรี่หรือหอยโข่งค่ะ ก็มีแล้วกุ้ง กุ้งตัวเล็กๆก็มีค่ะเนี่ย กุ้งฝอยบ้านเราค่ะ เนี่ยหอยแมลงภู่ก็มีค่ะ หอยตลับก็มี เนี่ยเอ็นก็มีค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกปลาค่ะ ปลาทะเล ปลาสลิดก็มีนะคะ ปลาสลิดเนี่ย ปลาทู นี่ค่ะ ปลาอินทรี ปลาดุกมีหมดเลยค่ะ นี่ปลาทับทิมค่ะ ปลาดุกตัวใหญ่มาก เนี่ยปลาช่อนค่ะ ปลาไหลก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเนี่ยค่ะ ปลาไหลก็มี แต่ไม่กินค่ะ ไม่ได้กินปลาไหลก็เลย <laughs> ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เนี่ยเนื้อปูแกะก็มีนะคะ เนี่ย เนื้อปูแกะ แล้วก็เนื้อปลาเนี่ย พวกปลาทะเลค่ะ ส่วนตรงนี้ก็กุ้งค่ะ กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย นี่กุ้ง เหมือนกุ้งแม่น้ำบ้านเราอะค่ะ เดี๋ยวหนูจะซื้อไปสักแพ็คหนึ่งค่ะ ส่วนอันนี้ก็กุ้งเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้กุ้งแกะหัวนะคะ เอาหัวออก ส่วนข้างบนก็มาม่าค่ะ นี่ นานแล้วนะคะเนี่ยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมาซื้อของให้เพื่อนๆดูค่ะ ไปกันค่ะ ไปดูผักกันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็มีไข่นะคะ ไข่อ่อนแล้วก็ พวก ดักแด้ก็มีนะคะเนี่ย ดักแด้ แล้วก็มีพวกไส้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ก็ตีนไก่นะคะ เท้าไก่ค่ะ เนี่ย เมื่อกี้ว่าจะไปดูผักแต่ว่า แวะมาตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือไส้นะคะ นี่ค่ะ ไส้หมู นี่ก็จะเป็นพวกมัน พวกทุเรียน พวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก ตะไคร้ใบมะกรูด นี่ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด พริก แช่แข็งนะคะ แล้วก็กระชายแช่แข็ง นี่ก็คือข่า นี่ก็คือข้าวโพดค่ะ ไปค่ะ ไปดูผักกันค่ะ กุ้งแห้งค่ะ แล้วก็พวก อะไรนะ เกาหลี หมูยอ ถั่วงอกค่ะ หน่อไม้ก็มีนะคะเนี่ย พวก กิมจุงกิมจิก็มีนะคะเนี่ย นี่พวกเต้าหู้ค่ะ แหนม ก็มีนะคะเนี่ยแหนม ไข่นกกระทา นั่นค่ะ ก็ผัก ของมันน่าจะเหลือน้อยแล้วค่ะ ค่ะเพื่อน อันนี้คือผักขะแยงบ้านเรานะคะเนี่ย ผักขะแยงค่ะ นี่ ก็มีพวกเห็ดพวกอะไรเงี้ยค่ะ ทุเรียนค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียน ไปดู ใบชะพลูก็มีเนี่ยค่ะ ใบชะพลู นี่ค่ะผัก เห็ดเห็ดก็มี ข้างล่างก็ผักขาวตอง ผักอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่ใช่ผักบ้านเราค่ะ ไม่รู้ มะขามอ่อนค่ะ ส้มจี๊ด เม็ดกระถิน สตอ ถั่วพลู แล้วก็ นี่ค่ะ มะกอกอ่อน ใบตงใบเตยก็มีนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่เราต้องการก็คือนี่ กระชายค่ะ เอาไป2แพ็คเลย กระชาย แล้วก็ข่าค่ะ ข่าก็เอาไป2ตะไคร้ นี่ค่ะ ตะไคร้ อย่างละ2ไปเลยค่ะ นานๆได้ออกบ้าน เอ๊ะ พรุ่งนี้ก็ไปงานวัด นี่ค่ะ สะเดา โอ้ย ลดราคาด้วยค่ะ สะเดา ใบบัวบกค่ะ นี่ กระเจี๊ยบ ไอ้ดอกแครค่ะ อาจจะสายไปสายมาเพื่อนเวียนหัวแน่เลย นี่ค่ะ พวกพริก พวก มะเขือพวง เขือเหลืองก็มีค่ะ นี่ก็คือชะอมค่ะ ยอดกระถิน นี่ค่ะ ไม่สวยแล้ว ได้เลยค่ะ แล้วก็ไป ดู มีคนไม่เดินเลยค่ะ คนซื้อต้องเดินเอง มีคนไม่เดินเลยค่ะ ดูค่ะเพื่อน ไม่เดินเลย ที่มาวันนี้ก็เพราะจะมาสั่ง มาเอาเบียร์สิงห์ให้เพื่อนสาวค่ะ ตรงนี้โซนขนมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เบียร์สิงห์ก็มีนะคะ เบียร์ช้างก็มีค่ะเนี่ย ลีโอก็มีนี่ลีโออยู่นี่ การเพื่อนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะชอบกดไลค์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย